YimYamFamily สวัสดีค่ะวันนี้หนูยิ้มแย้มจะมา
สวัสดีค่ะวันนี้หนูแย้ม
ห่อของขวัญคริสต์มาสนะคะ
ขวัญค่ะ
ห่อของขวัญเพื่อที่จะไปแลกของขวัญคริสต์มาสกับพี่ๆพนักงานนะคะ หนูยิ้มจะห่ออะไรเอ่ย
ห่อเบาะรองนั่ง
ห่อดอกไม้รองนั่งแบบนี้นะคะ เป็นของขวัญของหนูยิ้มเอง ส่วนของหนูแย้มห่ออะไรเอ่ย
ห่อนาฬิกาของ
นาฬิกา
ห่อนาฬิกาของพ่อบอมนะคะ
พ่อบอม
เพราะว่าของหนูแย้มห่อเรียบร้อยละ วันนี้ใช้การห่อของขวัญแบบไหนคะ นี่ของหนูแย้มนะคะ
ของแย้มใช้เป็น
ว้าวเป็นซานต้านะคะ
ว้าว
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่หนูยิ้มหนูแย้มห่อของขวัญเป็นครั้งแรกเลยนะคะ อันดับแรกเราจะเอาของวาง
เหมือนเสียงตดอะ
ถ้าเป็นกล่องของหนูแย้มแบบนี้ค่ะ สามารถห่อได้เลยนะคะ แต่
ของหนูยังมีหยองแหยง
ถ้าเป็นของหนูยิ้มอ่ะมันนุ่มนิ่มนะคะ มันห่อยาก เราจะเอาใส่ไว้ในกล่องนะคะ เก็บได้หมดไหมเนี่ยกล่องเราก็เล็กจิ๋วเลยอ่ะ
ดอกแล้วก็ยัดกลีบดอกลงไป
ใส่ไปใส่ไปใส่ไปยัดลงไป
ยัด ยัด
นี่จะเป็น
อุ้ยน่ารัก
น่ารักมากพอพี่เปิดมาปุ๊บจ๊ะเอ๋แบบนี้เลย เทปใสแปะเลยนะ หนูแย้มอย่างนี้ปุ๊บหนูแย้มแปะเอาเทปใสแปะก่อน เพราะว่าเราจะได้ห่อได้ ตรงๆนะคะ ตรงนี้มันอาจจะเอียงนะคะ เราจะจับตรงนี้ให้มันตรงๆอย่างเงี้ย แปะเลยค่ะ แปะลงไปเลย โอเค นี่ใช่อย่างนั้นแหละค่ะ เอาแน่นๆนะคะ ไม่เอาหลวมนะคะ ดึงแน่นๆค่ะ ดึงให้กระดาษห่อของขวัญนะคะ ชิดติดกับกล่องของขวัญของเราที่จะห่อเลยนะคะ เมื่อก่อนนะ แม่ปุ๋ยอ่ะจะทำเป็นรูปท็อฟฟี่เลย
ลองดูได้ไหม
ท็อฟฟี่หมายถึงว่าม้วนอย่างเงี้ยม้วนสองข้างเลย
ทำด้วยทำ
มันจะกลายเป็นรูปท็อฟฟี่เลยนะ
เฮ้
บีบไปเยอะ แล้วก็เทปพันรอบๆเลยค่ะ ไม่ใช่ติดตรงนี้นะคะ เราจะพันอย่างนี้เป็นวงกลมอย่างนี้เลยค่ะ
เอามือออกมาต้อง
ได้ค่ะ แย้มต้องจับด้วยนะคะ หมายถึงว่าจับบีบให้มันเข้ากันด้วยค่ะ ใช่ใช่ดึงทีละข้างค่ะ ดึงทีละข้างให้มันแน่นๆติดกันเลยค่ะ เหลืออีกหนึ่งข้างนะคะ
ไม่ตรงแฮะโอ้ย
โอ้ยนี่ไงนี่คือการที่เราดึงแรงๆเอาเทปใสมาแปะประกอบได้ค่ะค่อยๆนะคะ ค่อยๆบีบด้านข้างนี้ ค่อยๆบีบ ตรงๆเนียนๆนะคะ ตรงไหนที่มันขาดเราก็ใช้เทปใสซ่อมได้ค่ะ
ดูตามไม่ยอมเลย ป้าต้องดีใจแน่
โอ้ พ่อบอมต้องดีใจแน่หนูแย้มห่อของขวัญให้พ่อบอมเป็นรูปทัฟฟี่
ห่อของขวัญเป็นรูปทัฟฟี่มันก็ง่ายมากเลยนะ
ใช่ค่ะง่ายมาก เราก็จับตรงปลายๆให้มันฟูๆแบบนี้ค่ะในการใช้มือกางออกเนี่ยเอามือล้วงเข้าไป อย่างนั้นแหละค่ะ ใช่ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นอีกข้างนึง
แต่ว่าต้องตัดให้มันเท่าๆกันหน่อยนะ
ใช้มือล้วงเข้าไป มือล้วงเข้าไปอย่างนี้แล้วก็กางออกอย่างนี้ค่ะ อ๋อเราจะตัดด้านข้างออกนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันยาวไม่เท่ากันนะคะ ต้องใช้กระดาษหลายแผ่นเลยนะเนี่ยเอา
หยิบมา3แผ่น
อ๋อค่ะเอาอย่างนั้นเลย
ทางนี้ดีไหมเนี่ย
โอเคทางไหนก็ได้ค่ะโอ้น่ารักมากเลยและหนูแย้มนะคะจะติด โบไหมคะหรือติดดอกคะ
ติดโบติด
อันนี้คือดอกไม้นะ กระดาษห่อของขวัญหนูแย้มเป็นสีชมพูแล้วนะหนูแย้มควรจะใช้
สีเขียว
ดอกอะค่ะสีอื่นค่ะไหนเขาดูหน่อยมีดอกไม้เยอะไหมอะคะ
สีเขียว
โอ้สีเขียวได้สีเขียวมันตัดกับ
ลองเทดูสิว่ามีสีอะไรอีก
ทอง หนูแย้มจะทำให้ดูนะคะหนูแย้มเลือกสีโบได้แล้วนะคะเป็นสีเขียวนะคะง่ายไหมคะทำโชว์
ง่ายมากเลยค่ะเพราะว่าพอเราดึงเชือกเนี่ย มันจะหูใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อมันมีเชือกตรงกลาง
ตรงที่มันแหลมๆสองแฉกนะคะแล้วให้เราเปิดขึ้นแล้วมันจะมีเชือกอยู่ตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ มันเป็นริบบิ้นโบสำเร็จรูปเราก็แค่ดึง
มันมีเชือกอยู่สองเส้นพอเราดึงอ่ะมันก็เลยทำให้มันหูนี่ค่ะ
ก็จะเป็นเลย อ่ะพร้อมหรือยังคะ เราดูนะทุกคน อีกรอบอีกรอบอีกรอบอ่ะเอากลับคืนได้ไหมกลับคืนได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวหนูแย้มจะทำกลับคืนนะ
เธอควรจะดึงแน่นกว่านี้
ว้าวเป็นอย่างนี้เลยนะ สวยมากแล้วก็เอาแปะเลย ใช่ประมาณนั้นแหละจะแปะได้ยังไง รู้ไหมคะเราจะใช้อันเนี้ยหนูแย้มถือตรงฝั่งนู้นนะคะ
มัดใช่ไหม
ใช่ค่ะฝั่งนี้มัดแบบนี้เลย
ทำไมไม่มัดตรงเนี้ยสองอัน้
โอ
นั่นแหละ
ไอเดียดีหนูยิ้มไอเดียดี
พันกัน
หนูแย้มจะต้องดูก่อนค่ะว่าหนูแย้มจะเอาฝั่งนี้เป็นข้างหน้าหรือว่าฝั่งนี้เป็นข้างหน้าคะฝั่งนี้เป็นข้างหน้าไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีรอย
ขอฝั่งนี้เอาไปข้างหน้า
ต่อของกระดาษห่อของขวัญนะคะเราต้องใช้ฝั่งนี้เป็นข้างหน้าเท่านั้น ให้หนูแย้มมัดก่อนนะแบบนี้เลย สวยนะเนี่ยดูสิมีการแบบรีดด้วยนะคะรีดเป็นมุมกล่องนะกระดาษห่อของขวัญแผ่นที่2ค่ะ
ตรงนี้มันไม่ค่อย
ว้าว
ต้องให้มันเท่ากัน
โอ้ตรงนี้โผล่ เราหมุนไหมหมุนฝั่งนี้ หมุนฝั่งนี้เพื่อที่จะเก็บนี้ให้หมดก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งมาเก็บฝั่งนี้โบเสร็จเป็นหนึ่งอันแล้วนะคะกำลังจะทำอันที่2ค่ะทุกคนดูนะ ว้าวเดี๋ยวจะเสร็จหรือยังคะ
ค่ะ
อ๋อหนูยังจะเสร็จแล้วว้าวนี่ก็เป็นโบฝั่งนี้ก็เป็นดอกไม้ อ๋อนี่คือด้านหน้านะคะ สวยมากเลยน่ารักเก่งมาก นี่ดูนี่ดูนี่แล้วก็ต่อไปเรามาดูของหนูยิ้มบ้างหนูยิ้มจะตอนนี้ถึงขั้นตอนที่การแปะตรงที่ มันยังไม่มีกระดาษห่อของขวัญนะคะใกล้แล้วใกล้แล้วหนูยิ้มต้องใช้ดอกสีอะไรคะเนี่ยสีเขียวหรือว่าสีชมพู
สีชมพู
ใช่หนูยิ้มต้องใช้ดอกสีชมพูนะติดอ่ะ ตัดไปเลยหนูยิ้มนะคะห่อกระดาษห่อของขวัญ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นแบบนี้เลยดูสิสวยงามนั่นเนี่ยขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมา ใช้ ริบบิ้นนะคะมัดเป็นเส้นนะคะ 4 เส้น
อ้าวมัดไม่ได้ยิ้มจัดไปเลย
อ้าวหนูยิ้มตัดไปแล้วเหรอแนะนำว่าอย่าเพิ่งตัดนะคะดึงออกมา
ยิ้มนึกว่าตัดแล้วเอาไปแปะข้างหลัง
ไม่ใช่เลยเราจะมัดเลยโดยเราจะไม่ใช้เทปใสแปะเลยเราจะดึง
ทำยังไงอะ
โชว์ก่อนโชว์ลายก่อนดูลายนะไปเลยไปเลยไปเลยดึงไปดึงไปดึงไปเสร็จแล้วนะคะหนูยิ้มจะเอาด้านไหนคือด้านข้างล่างคะ ด้านไหนคือด้านข้างล่างด้านไหนคือด้านข้างหน้าเราต้องดูด้านที่สวยที่สุดด้านที่สวยที่สุดคือยังไงรู้ไหมเป็นด้านที่ไม่มีรอยต่อ นี่รอยแปะ
ด้านนี้
ด้านไหนคะ
ด้านนี้คือด้านข้างบน
นี่คือด้านข้างบนนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้อันเนี้ยเหมือนมัดค่ะดึงยังดึงยังดึงยัง
ดึงเลย
ทำรูปทรงให้มันสวยๆให้มันตรงๆก่อน ดึงหนูยิ้มดึงกลางยัง แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาเจอกันหนูยิ้มมาเจอกันเปิดขึ้นเปิดขึ้น อย่างนี้แหละ อย่างนี้เลยเสร็จแล้วเราก็จะใช้นี่ หมุนไป ฝั่งตรงนี้นะคะอย่างนี้หนูยิ้มก็จะใช้ อันนี้มาใส่ตรงนี้ดึงขึ้นเลยดึงขึ้น เสร็จแล้วเราก็จะทำการมัดสองเส้นนี้ค่ะ มัดเหมือนมัดแบบมัดถุงยางมัดถุงแกงอะไรทั่วไปเลยค่ะมัดเลย เห็นไหม
แล้วก็ตัด
<laughs> ได้แล้วอย่าพึ่งค่ะขออีกสักหนึ่งรอบ โอเค ตัด แล้วก็ลองพลิกดูข้างหน้า ข้างหน้าอยู่ตรงไหน อันนี้ข้างหน้าเหรอ อีกด้านนึงหนูยิ้มให้อีกด้านนึงนี่คือด้านบนนะคะเราก็ใช้ดอกไม้ มาแปะตรงนี้เลยดูยิ้มจะใช้ดอกไม้สีชมพูนะคะใช่อย่างนี้แหละดึง ดึงนี่เป็นดอกไม้อย่างนี้เลย ริบบิ้นที่เราผูกเมื่อกี้นะคะ ใช่แบบนี้เลยดึงแน่นดึงแน่นดึงแน่น แล้วก็มัดอีกรอบนึงค่ะดูหนูยิ้มนะโอ้ยกล้องของหนูยิ้มสวยนะนี่ดูสิเร็วมากหนูแย้มทำแบบทัฟฟี่ไงเลยเร็วอ่ะ
อุ้ย
นี่
เกือบไป
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นอย่างนี้นะจับไปนะจับไปนะ สวยไหมคะ เสร็จแล้วหนูยิ้มหนูแย้มกับการห่อของขวัญครั้งแรกของเขานะคะ เดี๋ยวสำหรับใครนะคะที่อยากจะลองห่อของขวัญก็ลองห่อในแบบของตัวเองนะคะชอบแบบไหนก็ห่อแบบนั้นนะคะแบบง่ายๆก็แนะนำของหนูแย้มค่ะแบบที่อยากฝึกฝีมือตัวเองก็แบบหนูยิ้มนะคะ แล้วก็งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะใครอยากเห็นบรรยากาศการแลกของขวัญก็สามารถไปดูได้ที่ช่อง Family นะคะคลิปแลกของขวัญกับพี่ๆพนักงานนะคะ คลิปนี้เลยบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย ย